อยู่ไหน
แม่อยู่ไหนอะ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 
นะ ผีกา
แม่อยู่ไหนอะแม่อยู่ไหนอะ
สาแม่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหนอะ แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
พี่สาแม่อยู่ไหนพี่สา
แม่อยู่ไหน อีกาบุ อลิสาอยู่ไหนอลิสาอยู่ไหนอลิสาอยู่ไหน
พี่สา สาอยู่ไหนนะ
อลิสาอยู่ไหนอีกาบุ
ลิษา ลิษาอยู่ไหนแล้วลิษา
อีกาบุ
ลิษาอยู่ไหนเนี่ยี
อ กาบุ
ลิษาอยู่ไหน
อาจ๋าอยู่ไหนจ๋าอยู่ไหนแม่จ๋าอยู่ไหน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 
อุ๊ย ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงเอาอีกก็มาอีกาบุ
ฝืนฝืน
มา
ทิ้งฝืน
อีกา คึกคึกคึก
คอกใหม่ใหญ่กว่าเดิม ใช่ไหมคะอาคารได้แล้วอ่ะมันก็ต้องมีพื้นที่ใช่ไหมคะ นี่ โอ้โห นี่กว้างมาก นี่นะคะ ไงคะ นี่เลย ไปสั่งกันได้นะคะ ออสิบค่ะ น่ารักมาก พี่สา พี่สา ยังไงคะ คานเก่งแล้วใช่ไหมคะ
เขย่าเขย่าเออตบมือแผะแผะใช่มันจะมีเสียงด้วยลูก เก่งมากเก่งมากแผะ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  โแผะแผะเก่งค่ะ